คลิปนี้จะมาแนะนำที่กินที่เที่ยวราคาถูกในนิวยอร์กด้วยงบ หนึ่งพัน บาทไทย แถมยังเหลือเงินทอนอีกนะคะ ส่วนเงินที่เหลือนั้นเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนั้นก็ต้องติดตามชมกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วก็ไปกันเลย เย้
นิวยอร์กนะคะพันเดียวก็เที่ยวได้และหลายคนคงคิดเนาะว่าแบบเอ๊ะการที่จะแบบมาเที่ยวนิวยอร์กเนี่ยแม่งต้องเก็บเงินเยอะแค่ไหนวะถึงจะได้มาเที่ยวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะอยู่นิวยอร์กเนี่ยไม่ต้องมีเงินเยอะก็ได้นะคะ เราจะพาไปดูในมุมที่แบบถูกๆ มุมที่แบบไม่ต้องเสียเงินสามารถเที่ยวได้เหมือนกัน แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างอ่ะราคามันก็ไม่ห่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะ อยู่ที่ว่าเราจะต้องเลือกใช้ให้เป็น นี่ข้างหน้าเราก็เป็น Citi Bike ซึ่ง Citi Bike เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากจะแบบขี่จักรยานชมวิวชมเมืองนิวยอร์กเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วครั้งหนึ่งในการขี่ Citi Bike เนี่ยเสีย สามจุดเก้าเก้า เหรียญแล้วก็บวก tax ก็ประมาณ สี่ เหรียญกว่าๆนะขับได้ สามสิบ นาที นิวยอร์กเนี่ยมันมีแบบพวก bike lane เนี่ยโหรอบเกาะแมนฮัตตันเลยอะคือถ้าขี่ Citi Bike นะเราว่าแบบฟินได้เที่ยวแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเอออะไรเป็นอะไรที่แนะนำถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะ โหสวยนะเนี่ย ว้าว อย่างในนิวยอร์กเนี่ยนะมันก็มีพวกแบบแลนด์มาร์คอะไรต่างๆ หรือว่าพวกสวนสาธารณะหรือว่า museum อะไรเงี้ยที่ให้เข้าฟรี อย่างตอนนี้เราก็อยู่ที่ National Museum of the American Indian ซึ่งมันก็เป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับ history ของชาวอเมริกันอินเดียนเมื่อก่อนนะที่เขาอาศัยอยู่ที่เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นนิวยอร์กทุกวันเนี้ยซึ่งมันก็น่าสนใจดีนะอืมวันนี้แปลกนะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะมากเราว่าเพราะว่าอากาศมันอาจจะเย็นไม่ค่อยมีแดดวันเนี้ยเออนี่ปู่ชิวอื ม คือตอนหน้าร้อนเนี่ยคนเนี่ยแบบต่อแถวกันมายาวถึงตรงเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปซื้อตั๋วขึ้นเรือ อืมว่านี่เป็น sculpture อะไรเนี่ยแบบ ทำมาจากอะไรอะ ปูนหรือหิน ถ้าปูนแหละเนาะ นี่ก็เป็นที่ขึ้นเรือไปเทพีเสรีภาพแบบเสียตังค์นะอันเนี้ยเห็นไหมมิสนิวยอร์กเนี่ย โอ้เงียบเหงาไม่มีคนขึ้นเท่าไหร่เลยนะเนี่ยสงสัย Liberty Island จะเป็นแบบเกาะส่วนตัว <laughs> นี่ไงนี่ไงเรือที่ขึ้นไปดูเออคือเรือข้ามฟากไปสเตตันไอแลนด์แต่ว่าได้ดูเทพีเสรีภาพฟรี นี่เรือสีส้ม อาชียซูน <laughs> แต่เรือนี้มันก็จะออก ไม่แน่ใจต้องดูตารางอีกทีชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย นี่ เรือลำเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็คือสถานี ข้ามฟากเป็นเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นท่าเรือข้ามฟากดีกว่าไปสเตตันไอแลนด์ซึ่งเรือเนี่ยก็มีทุกครึ่งชั่วโมงเลยนะเออสามารถข้ามไปโดยไม่ต้องเสียเงินนะคะไปดูเทพีได้ <laughs> นั่งเรือเล่นข้ามแบบดูวิวชมวิวอ่ะพระอาทิตย์ตกบนเรือสวยมากนะเว้ย ทำ
วันนี้เราไม่ไปนะ
เออไม่ไปเพราะเดี๋ยวเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินต่อ ที่แรกที่เราจะพาไปก็เป็น คล้ายๆกับ food court เนี่ยมันคือ food court ว่ะ เริ่มเลย โหคนเพียบเลย Thank you so much เริ่มเลย ร้านนี้นะคะเป็นร้านข้าวมันไก่ ซึ่งราคาเนี่ยห้าเหรียญเก้าสิบเก้าเว้ยคือถูกมากเนี่ยอย่างเงี้ยหาไม่ได้นะคนไทยอย่างเราก็กองทัพเดินด้วยท้องว่ะอย่าลืมนะว่าพก cash มานะเวลาจะมาตลาดจีนอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ค่อยรับบัตรแล้วถ้าจ่ายบัตรอะก็จะมีชาร์จค่ารูดบัตรเอยแล้วก็ชาร์จพวกเออเขาเรียกไง tax เอยถ้าเราจ่าย cash ก็ ไม่ต้องเสีย tax ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านไก่คิทเช่นค่ะร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ไชน่าทาวน์ค่ะมาง่ายมากก็คือนั่งรถไฟสาย เอ็น คิว อาร์ หรือว่าสายหกนะคะมาลงที่สถานีคาแนลแล้วก็เดินมาเราให้ที่อยู่ไว้ข้างล่างนี้นะเก้าสิบแปด Mott Street เผื่อแบบ Google เอาง่ายกว่า อร่อยถูกและดี ห้าบาทเก้าสิบเก้า ถึงแล้วค่ะที่ที่สองนี่คือ The Lux Food Market ซึ่งที่นี่นะมันก็มีทั้งของสดแล้วก็ทั้งเหมือนกับข้าวที่เขาขายสำเร็จนะแบบเหมือนแบบไปแกงตักๆอ่ะคนเต็มเลยดูดิโอ้โหสงสัยของมันต้องดีเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไร
Hey.
แล้วความพีคนะคือยิ่งตอนเย็นๆร้านใกล้จะปิดอ่ะมันลดราคาอีกเว้ย ไก่เกยอะไรพวกเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวเขาสับกันเป็นตัวๆนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งตลาดของกินถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยก็เรียกเหมือนแบบร้านข้าวแกงอะตักๆเนี่ยแต่เป็นอาหารจีนนะก็จะมีแบบซาลาเปาเกี๊ยวซ่าเป็นผัดผักรวมเนี่ยตรงนี้สามเหรียญเก้าสิบเก้าหมดเลยคือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ร้อยยี่สิบอิ่มแน่นอนแต่ตรงนี้วันนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะเราแค่อยากให้เห็นเฉยๆว่าราคาของมันเป็นยังไงเพราะเรากินร้านนี้บ่อยแหละมีอีกเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวร้านที่เราชอบกินจะปิดไปดูกันลูกโอนิกิริโอนิกิริโหนี่เขางานใหญ่แล้วเนี่ยร้านโอนิกิริราคาที่สองเหรียญห้าสิบขายดีมากนะจะหมดละเอาเงินสดก่อนที่นี่อย่าลืมไม่มีรับแคช Can I have one uh, dry pork please? สองบาทห้าสิบสองเหรียญห้าสิบ
You have a quarter? Thank you. Heard you. I'm out here. I want to watch the Super Bowl.
Alright man. เอาได้ตังค์เราแล้วเลิกกลับบ้านเลย <laughs> ก็ทำไงได้เนาะเขาก็มายืนอยู่ตรงนี้ทุกวันอะเราก็ไม่ได้ให้อะไรเยอะเมื่อกี้มันเหลือเศษอยู่เจ็ดสิบห้าเซนอะไรเงี้ยนี่อันนี้ก็คือโอนิกิริสองเหรียญห้าสิบแล้วก็เมื่อกี้ให้เงินคนเปิดประตูคนไร้บ้านนั่นแหละเจ็ดสิบห้าเซนตอนนี้เราเหลือเงินสิบแปดจุดสองหกไปต่อเน่ร้านขนมปังสุดโปรดเรียนเชิญด้านในมีขายทุกอย่างนะไม่ใช่มีแค่ขนมปังนะมีติ่มซำมีพวกโรพวกโจ๊กเนี่ยราคาก็คือถูกมากไอขนมปังที่เราชอบกินอ่ะมันก็คือซาลาเปาไส้หมูแดงชิ้นละหนึ่งเหรียญเก้าสิบห้าเซนต์กินอันเดียวก็อิ่มอ่ะแต่ว่าเรากินสองอัน ไม่ ซาลาเปาไส้ไหลของเรา เราชอบกิน ได้สามลูกเลยนะ สามเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์เท่านั้น โอ้โห ว้าว บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด อร่อย เราชอบ ใครมาไชน่าทาวน์นิวยอร์กแล้วมาไม่ถึงร้านนี้นะ แสดงว่ามาไม่ถึง และนี่ก็คือซาลาเปาไส้หมูแดงของดีของเขานะ ที่เรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบ signature เลยอะใครมาก็ต้องสั่งอันเนี้ยฝรั่งหลายๆคนอะคือแบบชอบกินเว้ยต่อแถวกันยาวจนมันไปออกข่าวดังอะร้านเนี้ย จุดเริ่มต้นเลยเรามากินตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่มันชิ้นละบาทบาทเดียวละเหรียญเดียวดีกว่า จนตอนนี้มันขึ้นเป็นเหรียญเก้าห้าแล้ว ให้เขาหน่อยเถอะนะ อะไรก็แพง อืม นุ่ม หวานหวานเค็มๆ โหมีควันขึ้นเลยอะนะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็น ซาลาเปามันยังร้อนๆอยู่เลย เงินยังเหลือ สิบเอ็ดจุดยี่สิบหก แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะหรอก เราแค่พาไปดูให้เห็นว่าของไม่ได้แพงขนาดนั้นอะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายแบบพวกข้าว ข้าวแบบตัดตัดหน้าสับหน้าสับหน้า เดี๋ยวพาไปดู เอาจริงๆแล้วเงิน สามสิบ เหรียญเนี่ยสำหรับเรามันก็ไม่มากไม่น้อยเนาะ แต่ว่าถ้ามันไปอยู่กับคนที่เขาแบบกำลังต้องการที่จะใช้มันจริงๆ มันก็คงมีค่ามากๆเลย และวันนี้เราก็จะเอาเงินที่เหลือเนี่ยอีก สิบเอ็ด เหรียญไปซื้อข้าวให้กับคนไร้บ้านที่เขาอยู่แถวบ้านเรา ซึ่งเรารู้จักเขาด้วยแหละ เขาชื่อแซม เพื่อนๆเราอะที่เคยไปคุยกับเขาอะถามเขาว่าแบบเอ้ยเป็นไงมาไงทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วแซมเป็นคนเขมรกัมพูชาเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเขาโดนหลอกมาขายแรงงานที่นี่เว้ย เออ ก็คือโดนลอยแพไม่มีงานไม่มีบ้านไม่มีอะไรให้ จนเขาต้องเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้ ก็น่าเห็นใจเขาเหมือนกันเนาะ อืม เดี๋ยวร้านทุกร้านที่เราพาไปวันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยถ้าใครมาจะได้มองเห็น เออ เออ นี่ถึงแล้ว เมวาฟาสต์ฟู้ด เสียงดังป้าหันมาเลย โอเค let, let me see. Hello over rice นี่มาดูราคานี่ นี่ Can I have beef over rice please? เนี่ยข้าวเขาเรียกว่า over rice มันก็จะมีข้าวหน้าหมู ข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้ากุ้ง ข้าวผัดอะไรเงี้ย มันจะคล้ายๆกับข้าวขาหมูบ้านเราในความรู้สึกนะ มันจะแบบ มันแต่มันเป็นหมูทอด แล้วมันก็จะมีหัวเขาเรียกอะไรนะ ผักกาดดองแก้มมา แล้วก็มีไข่ อ๋อ Hey, I have some bun.
Thank you, thank you.
Yeah.
Thank you.
You're welcome. Good night. แซมไปไหนไม่รู้อ่ะ เอาซาลาเปาให้ลุงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะได้ยินเสียงคนพูดภาษาอังกฤษ นี่ไง เอาเมาแล้วจะไปอย่างนี้จะดีไหมเนี่ย
อ่า ก่อนนะให้เขาเด็ก
อ่า
And yes, that autopsy, yeah, in the early nineties, ninety-two, ninety-three.
Sam,
Yes.
how are you? This is uh, food.
Thank you. Thank you.
And okay,
Thank you.
good night.
Good night.
วันนี้แซมมาจัดเต็มเลยค่ะ <laughs> ปกติไม่เคยแบบว่าวุ่นๆอย่างนี้ นอนปกติก็นอนอยู่เงียบๆค่ะ สงสัยยังไม่ถึงเวลานอน เขาก็จะพูดคนเดียวปกติอะพูดแต่พูดภาษาอังกฤษดีมากนะ เออ คือยอมรับเลยว่าเอ๊ะมึงพูดภาษาอังกฤษเก่งจังวะแซมอะไรเงี้ยเวลาเดินผ่านอะไรเงี้ย เออ แต่เขาก็ นะ มันก็เป็นเรื่องของเขาอ่ะ เราก็เคารพในสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกัน วันนี้สนุกดีเนาะ ไปหาอะไรกินถูกๆ เราว่ามันมีอาหารอื่นๆอีกนะที่ถูกๆ เดี๋ยวไว้จะพาไปตะลุยกินอะไรถูกๆ ดีๆ ในนิวยอร์กพันเดียวก็เที่ยวได้บอกแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย